ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาเอาหินคลุกนะครับ เรามาเอาหินคลุกครับ ก็3 คันครับเอ้ย5 คันครับ5 คันกับรถป๋าเชิญนะครับ ก็ รถตักเขา ไปตักให้คนอื่นก่อนครับตามคิวครับผม ก็ เดี๋ยวเขามาให้ นี่ ต้อม มา5 คันเลยครับ โอ้ ฝาท้ายอ่ะ ยกน้ำมานี่ฝาท้ายมันไม่หนีบ เนี่ย แปลว่ามาเอาเที่ยวหนึ่งแล้ว อ๋อ เอาพอลงเลย ลง แรงครับ อ๋อแปลว่าพากันมาเอาคนละเที่ยวแล้วนี่ อ๋อ นี่ว่า เทเยอะไหม
ประมาณ30 เที่ยว
30 เที่ยว
รถกี่คัน
5
6 คันครับเพราะว่าคันขาวที่ออกไปแล้ว
6 อ๋อ วันนี้จะเอาให้เซ็ตเหรอ เซ็ต
เขาขอแค่ปูก่อนคันหนึ่งก่อนขอฝนนะครับ ผมไม่เซ็ตแล้วนะ
30 เที่ยว30 เที่ยว
300 ตัน 300 ตัน
6 5 30คนละ6 เที่ยวนะ ถ้า 6 5 6 5 30แต่ถ้ามันคล่องมันก็แป๊บเดียวเนาะ เหมือนกับวิ่งดินเนาะ <laughs> อันนี้มันต้องคอยรถตักดิ
คอยรถตักรถลงโม่มันเยอะอ่ะ
นั่นแหละ กว่าเขาจะมาตักให้เนี่ยเราก็เสียเวลาอยู่ แล้วไม่ต้องจ่ายตังค์มาวิ่งไปเลยนี่
เราก็ไปเอาแค่ เอาผิดไปที่ไปยื่น
อ๋อเดี๋ยวเขาไม่จ่ายทีหลัง แล้วก็เห็น ถ้าดูงี้ก็เข้ามาเลยเนาะเราแจ้งชื่ออะไรล่ะ
ที่ของเขาทาน
อ๋อบอกว่าของเขาอังคารเลย เที่ยวหลังมาก็บอกว่าของเขาอังคารแจ้งแต่ทะเบียน แล้วทำไมไม่ไปปากช่องกับเขา
ก็วิ่งหินนี่
อ๋อรอวิ่งหินนี่ ก็เลยไปนู่นกี่คัน
สองคัน
ไปสอง
นี่สอง
แล้วทางนู่นไม่ได้ถามกันนี่เขาสนุกไหม
ยังไม่ถามเลย
<laughs> ทำไมไม่โทรถามเขาดูว่าอยากจะไปด้วยอย่างงี้ ไอ้เจ้าเงินล้านขาย ถ้าไม่ขายก็ ไปพาทีมงานไปเองแหละ ไปเชิญได้ไปอยู่นู่นก็ได้ตังค์เลยแล้วเนาะ
เป็นงานอะไรครับ
สบายฮะ
มันเป็นงานของอะไร
เป็น ตักให้หกล้อก็แป๊บเดียวเท่านั้นละ
ไป
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว <laughs> รถตักมาแล้ว
ไปที่ไปเยี่ยมครับ
ครับครับครับ วิ่งช้าๆเด้อ ขับคอยเด้อเด้อ แต่ขับไปเร็วนะวิ่งไม่ทัน <laughs> รถตักมาแล้ว เราก็ ฮะ อะไรนะ ไกลอยู่ น้ำมันไม่พอหรอก500อ่ะ ไปครับ โอ้ ตักก็กำลังตัก ก็บอกว่า อ๋อ มี โอ้คันนี้ใส่ระแนงด้วย โอ้ไปแล้วคันหนึ่ง ไม่เอาอันแห้งครับเอาอันเปียกไปเลยครับ เราขยับตามกันไป ใส่แค่สองตักครับ สองตักนี่ เต็มบุ๊บเลย โอ้ โอ้ แบบล้นๆเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับผม